นายชวลิต ถนอมถิ่น ปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาธรณีวิทยา นายชวลิต ถนอมถิ่น สำเร็จการศึกษาวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาธรณีวิทยาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมธรณี จากสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย เคยดำรงตำแหน่งหน้าที่สำคัญ อาทิ กรรมการผู้จัดการบริษัท International Blaster จำกัด และได้เป็นผู้รับจัดสร้างพระพุทธรูปแกะสลัก หน้าผาเขาชีจันทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท Right Tunnelling จำกัดมหาชน และที่ปรึกษาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ผลงานซึ่งแสดงถึงความสำเร็จยอดเยี่ยมในวิชาชีพ นายชวลิต ถนอมถิ่น เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมในวิชาชีพ ได้ปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเท โดยหลังจากสำเร็จการศึกษาได้เริ่มต้นจากการเป็นวิศวกรระดับปฏิบัติการ จนก้าวไปเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัท มีผลงานเป็นที่ประจักษ์และได้รับการยอมรับในวงการก่อสร้างอุโมงค์ โครงสร้างใต้ดิน งานก่อสร้างเขื่อน และงานก่อสร้างไฟฟ้าพลังน้ำ จนส่งผลให้บริษัท Right Tunnelling จำกัดมหาชน ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งใน 5 บริษัทที่เป็นผู้นำในงานขุดเจาะอุโมงค์ของประเทศไทย โดยนายชวลิต ถนอมถิ่น เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการ จนสามารถนำบริษัท Right Tunnelling จำกัดมหาชน ที่มีทุนจดทะเบียน 5 ล้านบาทเมื่อ 20 ปีที่แล้ว เพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น 550 ล้านบาท และสามารถนำหุ้นสามัญของบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้เป็นผลสำเร็จ นอกจากนี้ นายชวลิต ถนอมถิ่น ยังเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่วิทยาการและประสบการณ์ทางด้านธรณีวิทยาและธรณีเทคนิค โดยได้ร่วมเป็นวิทยากรในการบรรยาย ให้ความรู้แก่หน่วยงานภาครัฐ องค์กรภาคเอกชน และสถาบันการศึกษา เพื่อพัฒนาและเสริมสร้างองค์ความรู้ทางด้านธรณีวิทยา และวิศวกรรมธรณีของประเทศไทย ให้มีความทัดเทียมกับนานาชาติ จนได้รับการยกย่องให้เป็นนักธรณีวิทยาต้นแบบ ได้รับรางวัล CMU Geol 9000 Award on Outstanding Geologist จาก Geologist Club รวมทั้งรางวัลนักศึกษาเก่าดีเด่นคณะวิทยาศาสตร์ และรางวัลนักศึกษาเก่าดีเด่นของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ความสัมพันธ์กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นายชวลิต ถนอมถิ่น มีความสัมพันธ์อันดีกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ทั้งในการเป็นวิทยากรพิเศษ การสนับสนุนทุนการศึกษา และงบประมาณสำหรับก่อสร้างศูนย์การเรียนรู้ ภาควิชาธรณีวิทยา คณะวิทยาศาสตร์ และสนับสนุนงบประมาณทางด้านการวิจัย ทั้งในคณะวิทยาศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ และอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อีกทั้งยังได้ร่วมเป็นกรรมการในคณะกรรมการส่งเสริมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อีกด้วย โดยเหตุที่นายชวลิต ถนอมถิ่น เป็นผู้ประสบความสำเร็จยอดเยี่ยม ในการนำองค์ความรู้ด้านธรณีวิทยา และวิศวกรรมธรณีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ สร้างความเจริญก้าวหน้าต่อวงการธรณีวิทยาของประเทศไทย และใช้องค์ความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการขุดเจาะหินในการแก้ไขปัญหาต่างๆทำให้ได้รับความเชื่อถืออย่างยิ่ง ส่งผลให้ธุรกิจมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง อันมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ชัด จนได้รับการยอมรับทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ สภามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จึงมีมติให้ได้รับพระราชทานปริญญา วิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาธรณีวิทยา เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป